สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่นางทองกวาว วันนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนมาเก็บผักเพื่อที่จะไปทำอาหารเมนูอร่อยๆกันนะ ว่าแต่จะเป็นผักชนิดใดเดี๋ยวไปชมกันค่ะ ตรงนี้เป็นร่องลึกเลยอะ ตอนนี้ยายก็อารมณ์ดีเชียวแหละได้ออกจากบ้าน เพราะว่าตั้งแต่เช้านี่ฝนตกทั้งวันไง ก็เลย อยู่บ้านไม่ไหวจริงๆ หนาว อากาศหนาวมาก โอ้ย หน่อไม้ ตอนนี้ยายสีบังเอิญเจอหน่อไม้ดีใจใหญ่เลย ไปไงทีเนี้ย บอบุเคเนี่ย ช่วงนี้หน่อไม้ไม่ค่อยมีแล้วนะ กว่าจะเจอหน่อนึงเนี่ย นานๆจะเจอทีนึง
บ้าจะเปลี่ยนเลย
ได้แล้วหม้อหนึ่ง ยายบอก
ခါဘီန့ၣ် ပအီၣ်တၢ်ဒ်အံၤလီၤ. ယလိၣ်ကးဘူးတၢ်လဲၤဘၣ် မ့ၢ်လၢ်လီၤ.
ยายบอกว่าเราหากับข้าวกินตามธรรมชาติอย่างนี้ดีกว่า ไม่อยากซื้อแล้ว
တဘၣ်မၤလၢသီသ့ဘိလၢသူဘီ ကီရၢ
ยอดอวบๆ สวยๆ เลย ไม่ใช่มาเก็บผักอย่างเดียว ถางหญ้าด้วยยายน่ะ โอ้ย หน่อไม้ก็มี มีอีกแล้ว หมานอีกแล้วเรา
ที่เกียร์อะไรนะ ตอนแรกคืออะไรเนี่ย คือก็มี ที่เด็กตาเด็กสิ
หน่อไม้จิ๋วมีอยู่หน่อหนึ่ง
นี่ค่ะ
นู่นเนี่ย ตรงนู้นมี นู่นอะ
โอ้ ได้คลิปเลยเนี่ย
เออ เยอะแยะเลย
ที่พาหมดนะ อะบอบุเคพี่ไหนที่นะ กว่าเขาสาวไปจัง
ต้นสักมันเป็นต้นไม้ที่ทนแล้วก็ตายยากนะ เนี่ย ขนาดเขาตัดขนาดเนี้ย ยังงอกอีกอะ ตัวนี้มันมาเกาะ แมลงอะไรอะ ตะกะตงตะกะแตนหรือเปล่า นี่ สงสัยอยากกลับบ้านด้วยอะ ไปแล้ว ตอนนี้เราได้ผักมาแล้วทุกคน เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราก็จะกลับไปทำอาหารกันแล้ว ใส่ข้าวหรือยัง ใส่ข้าวแล้วเนาะ อันนี้เป็นแกงยอดฟักทองเนาะ ใส่ข้าวด้วย แล้วก็ใส่เนื้อหมูแล้วก็ยอดฟักทอง อันนี้ปิ้งกล้วยด้วย มีการปิ้งกล้วย
นกินยัน
หนาวอย่างนี้มันต้อง สุมไฟกองใหญ่ๆนะ เมนูนี้ต้องบอกว่าเป็นเมนูที่ยายเนี่ยทำบ่อยมาก แทบทุกเช้าเลยก็ว่าได้นะ เดี๋ยวเราไปรอชมว่าหน้าตาออกมาจะเป็นยังไง ยายทำอะไร กินกล้วย กล้วยปิ้ง
ปีปีปี
เมนูนี้มันต้องต้มนานมาก เป็นชั่วโมงถึง 1 ชั่วโมงถึง 3 ชั่วโมงแล้วมั้ง
อืม
ยายตื่นแต่เช้าเลยตั้งแต่ตี 4
ดีซี
ตอนนี้ตี 5แล้ว ต้มต่อจนถึง6 โมงเช้านั่นแหละ ตอนนี้ยายตำน้ำพริก เอ้าไม่ใช้พริกป่นล่ะ
ไม่ใส่โรเลยแบบตัว
พริกป่นเกลือแล้วก็อันนี้คือ ฮะ
ตึกลุ่นล่ะ
เหรอ ตะเกลือล่ะก็คือ ภาษาไทยก็คือ
ตึกลุ่นล่ะ
เออภาษาไทยอ่ะ เดี๋ยวคิดก่อนนะ กุยช่าย เออ กุยช่าย กุยช่ายของกุยช่ายปลาน่ะเขาจะเป็นแบบนี้
ปีป่าเที่ยงก็สู้กันไปแล้ว
เออ ซื้อไปแล้วแหละมันเป็นกุยช่ายเนี่ย กลิ่นเนี่ยใช่เลย
ว่าที่ปาถูกกันเดี๋ยว
น้ำพริกกุยช่าย ใส่ปลาทูด้วย
หนูว่าปาทูตัวดีนะ บีเด็กเลยว่าก็จะดีไม่เห็นเราอะ
เนี่ยเหรอน้ำพริก ใส่น้ำด้วยเหรอ
ปฏิเตียเตียเลเซีย
น้ำล้างครก แซ่บอีหลี
อะไรป้าเฮเว
สุดท้ายใส่ ผักชีแล้วก็ กุยช่าย หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้นะทุกคน นี่ ไม่รู้ว่ามองเห็นหรือเปล่า ทำไมมันเหมือนอ้วกหมาอย่างเงี้ยล่ะยาย ฮะ ยาย ทำไมมันเหมือนอ้วกหมาเลย <laughs> โอเค